อัปเดตสินเชื่อบ้านจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ตัวล่าสุดนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สินเชื่อบ้านธอสแสนสุขนะครับที่ครอบคลุมทุกวัตถุประสงค์การกู้เลยครับไม่ว่าจะเป็นการกู้ซื้อกู้สร้างหรือว่ารีไฟแนนซ์จากสถาบันการเงินอื่นมาอยู่ที่ธอสครับสำหรับรายละเอียดของสินเชื่อบ้านธอสแสนสุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างเงื่อนไขและดอกเบี้ยแต่ละปีเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาสรุปให้ทุกคนฟังอย่างละเอียดในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ สวัสดีครับผมวินอิทธิศักดิ์นะครับวันนี้ครับผมมี Product ทางการเงินที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือสินเชื่อบ้านของธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสนั่นเองครับซึ่งเป็นตัวอัปเดตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับชื่อ Product ตัวนี้ครับคือธอสแสนสุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปฟังตัว Product Detail กันนะครับผมอยากจะ scope ภาพรวมให้ทุกคนเห็นก่อนครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้สำหรับคนที่มีแผนจะซื้อบ้านหรือคนที่กำลังผ่อนบ้านและอยากจะรีไฟแนนซ์บ้านเนี่ยเราต้องรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับต้องบอกว่าวันนี้ครับดอกเบี้ยนโยบายของไทยเนี่ยก็ยังคงอยู่ในระดับที่สูงอยู่นะครับวันนี้วันที่ถ่ายทำคลิปนี้นะครับดอกเบี้ยนโยบายไทยเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขที่สูงสุดในรอบ สิบ ปีเลยนะครับถึงวันนี้ดอกเบี้ยจะสูงนะครับแต่ก็มีความพยายามที่จะสื่อสารไปนะครับว่าเอ๊ะช่วงนี้มันถึงเวลาลดดอกเบี้ยแล้วหรือยังนะนะครับซึ่งต่อจากนี้ไปเราก็ต้องมาดูท่าทีของทางธนาคารแห่งประเทศไทยอีกทีครับว่าจะมีการลดดอกเบี้ยหรือเปล่าแต่วันนี้ให้รู้เลยครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่สูงซึ่งแน่นอนพอดอกเบี้ยสูงแบบนี้ภาระดอกเบี้ยสินเชื่อเงินกู้นะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านหรือสินเชื่อตัวอื่นที่เราไปขอสถาบันการเงินมาเนี่ยมันก็จะปรับตัวสูงขึ้นด้วยใช่ไหมครับดังนั้นต้องเป็นปัญหาแน่นอนสำหรับคนที่ทั้งกำลังผ่อนอยู่และคนที่กำลังจะซื้อในช่วงนี้นะครับและถ้าเรามาดูตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับก็ต้องบอกว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ก็ยังเรียกว่ายังไม่คึกคักเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากวันนี้ครับคนไทยอะครับมีสัดส่วนหนี้สินต่อ จี ดี พี ที่ค่อนข้างสูงครับ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยและที่สำคัญครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีหนี้เสียหรือหนี้ เอ็น พี แอล ที่ค่อนข้างเยอะตัวเลขเนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับดังนั้นมันจึงอาจส่งผลให้สถาบันการเงินต่างๆนะครับหรือว่าธนาคารเนี่ยอาจจะมีมาตรการนะครับเข้มงวดกวดขันในการปล่อยกู้หรือว่าปล่อยสินเชื่อให้กับเรานะครับนั่นหมายความว่าในช่วงปี หกเจ็ด นี้ถ้าใครจะยื่นกู้ผมแนะนำว่าให้วางแผนกันดีๆนะครับอาจจะต้องมาเตรียมตัวเตรียมความพร้อมจัดสรรการเงินให้ดีก่อนไปยื่นกู้แล้วถึงจะมีโอกาสผ่านนะครับแต่ฟังแบบนี้อย่าเพิ่งเครียดกันไปนะครับต้องบอกว่าไม่ได้มีแต่ข่าวร้ายแต่เสียทีเดียวนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับเอามาตรการที่มีแน่ๆก่อนนะครับก็คือมาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองอ่าซึ่งเขาจะมีการลดค่าโอนให้เราครับจาก สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าจดจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการซื้อบ้านที่ไม่เกิน สาม ล้านบาทนะครับก็ได้เข้าร่วมมาตรการนี้แบบอัตโนมัติไปเลยนะครับและอาจจะมีมาตรการกระตุ้นอสังหาต่อเนื่องมาอีกเรื่อยๆนะครับในปี หกเจ็ด นี้ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดูรายละเอียดของมาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองปีนี้นะผมทำคลิปไว้แล้วครับสามารถเข้าไปดูได้เลยนะฮะเดี๋ยวทิ้งไว้ข้างล่างคอมเมนต์นี้ให้ครับดังนั้นพอเราเห็นภาพรวมแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับของสินเชื่อบ้านธอสแสนสุขปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ มาดูวัตถุประสงค์การกู้ก่อนนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าสินเชื่อตัวนี้สามารถครอบคลุมทุกวัตถุประสงค์การกู้สำหรับการซื้อบ้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อการสร้างต่อเติมซ่อมแซมหรือว่ารีไฟแนนซ์นะครับ ข้อแรกครับคือเพื่อซื้อที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุดนะครับ ซื้อบ้านหรือว่าคอนโดนั่นแหละนะครับ ข้อสองครับเพื่อปลูกสร้างอาคารหรือซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างอาคารนะครับ ข้อสามครับคือเพื่อไถ่ถอนจำนองที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุดจากสถาบันการเงินอื่นก็คือรีไฟแนนซ์ครับ ข้อสี่ครับคือเพื่อไถ่ถอนจำนองที่ดินเปล่าจากสถาบันการเงินอื่น พร้อมปลูกสร้างอาคารนะครับ ข้อห้าครับคือเพื่อไถ่ถอนจำนองที่ดินพร้อมอาคารจากสถาบันการเงินอื่นนะครับและปลูกสร้างอาคารหรือต่อเติมหรือขยายหรือซ่อมแซมอาคารนะครับ ข้อหกนะครับเพื่อซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวเนื่องเพื่อประโยชน์ในการอยู่อาศัยนะครับ ข้อเจ็ดครับเพื่อชำระหนี้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยพร้อมกับการขอกู้ในวัตถุประสงค์ตามข้อสาม สี่ หรือห้านะครับและข้อแปดข้อสุดท้ายนะครับเพื่อชำระเบี้ยประกันคุ้มครองสินเชื่อหรือว่า เอ็ม อาร์ ที เอ พร้อมกับการขอกู้ในวัตถุประสงค์หลักนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าสินเชื่อธอสแสนสุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี้ยครับครอบคลุมแทบวัตถุประสงค์การกู้สำหรับการซื้อบ้านเลยครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกรอบวงเงินให้กู้กันนะครับสินเชื่อตัวนี้ครับมีกรอบวงเงินให้กู้ไม่เกินสองล้านห้าแสนบาทต่อรายหลักประกันนะครับนั่นหมายความว่าถ้าใครอยากจะซื้ออยากจะสร้างหรือว่ารีไฟแนนซ์ในยอดที่เกินสองล้านห้าเราต้องไปดู Product ตัวอื่นของทางธอสตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับและระยะเวลากู้นะครับต้องไม่น้อยกว่าสามปีครับแล้วก็ไม่เกินสี่สิบปีนะครับรวมอายุผู้กู้กับจำนวนปีที่ขอกู้ต้องไม่เกินเจ็ดสิบปีด้วยกันครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนที่สำคัญที่สุดกันนั่นก็คืออัตราดอกเบี้ยนะครับของสินเชื่อธอสแสนสุขปีหกเจ็ดนะครับสำหรับดอกเบี้ยที่เราจะได้เห็นนี้นะครับเป็นดอกเบี้ยสำหรับซื้อที่อยู่อาศัยสร้างที่อยู่อาศัยครับหรือชำระเบี้ยประกัน เอ็ม อาร์ ที เอ นั่นแหละนะครับอ่ะ ปีที่หนึ่งปีที่สองครับเขาให้ดอกเบี้ยคงที่ไปเลย สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ่ะถือว่าใช้ได้นะครับ สามจุดสองห้า นะครับปีที่สามครับเขาให้ดอกเบี้ย สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปียังคงที่อยู่นะครับปีที่สี่ปีที่ห้าครับลอยตัวแล้วนะเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับปีที่หกปีที่เจ็ดครับเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับและปีที่แปดตลอดอายุสัญญาครับสำหรับลูกค้าสวัสดิการ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบหนึ่งครับสำหรับลูกค้ารายย่อยทั่วไป เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับโดยถ้าเกิดว่าเรานะครับเอาดอกเบี้ยสามปีแรกมาเฉลี่ยกันเนี่ยอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สามจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งถือว่าดอกเบี้ยไม่เลวเลยนะครับเนาะสำหรับสินเชื่อธอสแสนสุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวนี้ครับและนะครับกำหนดระยะเวลาโปรโมชั่นนะครับสามารถเริ่มขอได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่สามสิบธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็คือตลอดทั้งปีนี้เลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดว่ากรอบวงเงินสินเชื่อตัวนี้เต็มเนี่ยธนาคารก็ขอสงวนสิทธิ์ในการปิดนะครับโครงการก่อนกำหนดได้เนาะดังนั้นผมว่าสินเชื่อธอสแสนสุขปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่มีแพลนว่าจะซื้อจะสร้างบ้านปีนี้ หรือว่ามีแพลนจะรีไฟแนนซ์ในช่วงปีนี้นะครับก็อยากให้มาลองดูกัน แต่อาจจะมีเพดานนิดนึงครับว่าสินเชื่อตัวนี้กำหนดเพดานไว้ไม่เกิน สองจุดห้า ล้านบาทนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทุกคนสามารถเข้าไปอ่านได้นะครับที่หน้าเว็บไซต์ธอสเลยนะครับหรือสามารถเข้าไปสอบถามและสมัครสินเชื่อได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขานะครับเดี๋ยวลิงก์เว็บไซต์ผมจะทิ้งไว้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ให้นะครับแต่สุดท้ายต้องฝากไว้นิดนึงนะครับว่าการขอสินเชื่อการยื่นกู้ทุกครั้งครับควรวางแผนควรคิดทุกครั้งก่อนกู้ควรกู้เท่าที่จำเป็นและกู้เท่าที่ผ่อนชำระไหวเท่านั้นนะครับจะได้ไม่เกิดปัญหาทางการเงินตามมานะครับก็ถึงแม้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับภาพรวมสำหรับคนที่จะซื้อบ้านหรือคนที่ผ่อนบ้านอาจยังดูไม่ค่อยสดใสนักนะครับแต่อย่างไรก็ดีผมมีความเชื่อมากๆครับว่าการซื้อบ้านเนี่ยมันเป็นเกมยาวเนาะที่เราจะต้องวางแผนค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีแผนจะซื้อบ้านผมสนับสนุนผม cheer up มากๆครับว่าเฮ้ยอยากให้คุณมาคิดดีๆวางแผนดีๆก่อนตัดสินใจนะครับเพราะบ้านหลังหนึ่งซื้อแล้วเนี่ยเราผ่อนกับเขายาวนะครับยาวถึงหลัก สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีเลยดังนั้นคิดทุกครั้งไตร่ตรองทุกครั้งวางแผนป้องกันความเสี่ยงทุกครั้งก่อนตัดสินใจนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์นี้นะครับถ้าใครมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับตัว Product นี้นะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์คำถามมาข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์นี้นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ